สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอได้รับคำถามเรื่องว่าหมอผมร่วงเยอะมากเลย สาเหตุจากอะไรจะแก้ไขยังไงคะ เลยจะมาให้ความรู้เพื่อนๆกันเรื่องผมร่วง ผมร่วงเนี่ยคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า alopecia อ๋อ alopecia นะคะ ถ้ามันร่วงมากๆ เขาบอกว่าแบบเออ hair loss แบบเยอะเลยเนี่ย จนมันเป็นล้านไปเลย หัวล้านเลยก็คือ baldness อ่ะสองคำนี้ต่างกัน alo alopecia คือผมร่วงเฉยๆแต่ร่วงจนเยอะเยอะๆก็กลายเป็น baldness ล้านแล้วค่ะ หัวล้านแล้วค่ะอืม ซึ่งผมร่วงนี่มีหลายสาเหตุมาก วันนี้หมอจะพูดให้ฟัง เอางี้ผมบนหัวเราเนี่ยมีประมาณแสนแสนถึงแสนห้าเส้น นั่งนับไปเลย มีประมาณแสนเส้นถึงแสนห้าประมาณเนี้ยร่วงได้วันละประมาณสักห้าสิบถึงร้อยอย่าเกินนั้น แต่ละวันร่วงไปนอนติดหมอนเนินไปหวีร่วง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 แต่เกินร้อยเส้นนี่ชักมีปัญหาแล้วทำไมมันร่วงเยอะจังอืม งั้นมาดูสาเหตุกันเฮ้ยทำไมผมร่วงเยอะจังเลยคะหมอ ข้อที่หนึ่ง ไปเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าคะ แพ้แชมพูไหม ไปใช้แชมพูอะไรเปลี่ยนใหม่ ไปใช้น้ำยาย้อมผมย้อมหงอกอะไรที่เปลี่ยนใหม่มีสารเคมีเยอะๆไหมแพ้หรือเปล่าอ่าแชมพูให้ใช้พวกพวกมันอ่อนๆโยนหน่อยอ่าหรือพวกน้ำยาย้อมผมก็จากธรรมชาติอ่าอันนี้ก็ต้องดูเลยนะ ตอนนั้นอ่ะคุณผมร่วงขึ้นมามาก มีอะไร ไปเปลี่ยนแปลงอะไรกับตัวเองไหม อันที่สองคือมีอาการอย่างอื่นด้วยเปล่าหกคันขยเยอรังแคขึ้นเต็มหัวเลย มีการอักเสบ ติดเชื้อ เชื้อราอยู่ข้างในหัวแล้ว หรือมีขี้กงขี้กากอะไรในหัวจะได้รักษาได้ถูกต้องนะคะ เพราะมีอาการอย่างอื่นด้วยอ่ะคันเป็นแผ่นๆเลย เป็นรังแคออกมาเนี่ย ใช่ไหม ข้อที่สามคือขาดโปรตีนค่ะ ขาดโปรตีนก็ผมร่วง เพราะผมคือเคอราติน ผมคือคอลลาเจน เป็นโปรตีนนะคะ คุณอาจจะขาดโปรตีนถ้าร่างกายโอ้โหดูผอมเหี่ยวกล้ามเนื้อก็ไม่ค่อยมี ผมก็ร่วงน้ำหนักลดตลอดเลย ขาดโปรตีนแล้ว ข้อที่สี่คือขาดธาตุเหล็ก คนจะบอกว่า เอ้ยธาตุเหล็กเกี่ยวอะไรกับผมคะ เลือดไหลเวียนไม่ใช่หรอ นั่นแหละ ธาตุเหล็กมันทำให้ออกซิเจนไปที่รากผมอย่างดีเลยค่ะ งั้นคนขาดธาตุเหล็ก คนที่เป็นภาวะโลหิตจางที่ต้องให้เลือดกันบ่อยๆเนี่ยผมร่วง เพราะเลือดมันต้องนำออกซิเจนไปที่รากผมค่ะ รากผมตายหมด ระวังเรื่องขาดธาตุเหล็ก ก็ได้ หรือข้อที่ห้าขาดวิตามินค่ะ วิตามินนี่กว้างมาก ตั้งแต่กลุ่มวิตามิน B วิตามิน B นี่เยอะมากเลยในเรื่องผมเนี่ย ตั้งแต่ บี ห้า แพนทาโทนิก บี เจ็ด ไบโอติน บี เจ็ด เนี่ยคือไบโอติน อ่ะเคยได้ยินกันใช่ไหมว่าเอ้ยมีผมร่วงต้องกินไบโอตินนะ นั่นคือวิตามิน บี เจ็ด อ่า บี เก้า โฟลิก บี สิบสอง อ่า บี สิบสอง ก็มีเรื่องมีกับผมนะ มีประโยชน์กับผมนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแกนของผมอ่ะจะเป็น shaft เป็นแกนกลางของผม อ่า เนี่ยกลุ่มวิตามิน B นี่ก็สำคัญมากๆ แต่ไม่ใช่แค่วิตามิน B อย่างเดียวนะ วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E ก็มีผลหมด เพราะพวกนั้นอะวิตามินพวก A ซี อี เนี่ยจะช่วยกระตุ้นการสร้างซีบัม คือเขาเรียกเมือกเมือกที่ตรง รากผมอะ่ะ มันทำให้รากผมชุ่มชื้นไม่แห้งและร่วงง่าย กระตุ้นให้รากผมมันแข็งแรงว่าง่ายๆ นั้นกลุ่มวิตามินก็มีผลค่อนข้างเยอะเลย แต่ก็เน้นกลุ่มวิตามิน B นะคะ แล้วก็ข้อที่หกคือขาดกลุ่มโอเมก้าสาม คนจะบอกโอ้โอเมก้าสามเกี่ยวกับผมหรอ ไม่ใช่แค่ผิวอย่างเดียวหรอ เกี่ยวเลยค่ะ โอเมก้าสามจะลดการอักเสบในร่างกาย ทำให้รากผมชุ่มชื้นแข็งแรง เลือดไปเลี้ยงที่รากผมเพิ่มขึ้น กลุ่มโอเมก้าสาม ก็คุณอาจจะขาดกลุ่มนี้หรือเปล่า กินบ้างไหม หรือขาด zinc เคยได้ยินไหม ผมร่วงต้องกิน zinc กินไบโอตินเนี่ยเป็นคำสรุปสรุปที่เล็กๆน้อยๆ zinc เนี่ยสำคัญต่อการเจริญเติบโตของผมนะ เขาบอกว่าจะกระตุ้นการสร้างเซลล์ผมใหม่ จะกระตุ้นการ สร้างโปรตีนและคอลลาเจนที่รากผมไง งั้น zinc ต้องถึงด้วย กิน zinc กินกลุ่มวิตามินให้ถึง โปรตีนให้ถึง แล้วก็ข้อที่แปดคือเครียด บางคนนี่เครียดเรื่อยๆ ผมร่วงตลอด หรือมีเรื่องช็อกเครียดอะไรเนี่ยปุ๊บขึ้นมาเนี่ยค่ะ ผมร่วง เพราะว่าฮอร์โมนเครียดออกมาทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย พอฮอร์โมนเครียดออกเนี่ยมันจะลดออกซิเจนที่ไปที่หนังศีรษะ งั้นพอบางคนเนี้ยคิดเครียดช่วงนี้จะสอบหรือมีเรื่องตกงงตกงานอุ้ยผมร่วงเลย เป็นกำๆเลย มีความเครียด แต่พวกนี้พอหายเครียดก็อาจจะหายนะ เพราะร่างกายเขายังโอเค ข้อที่เก้าคือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน อันนี้ชัดเจนมาก เขาบอกว่าฮอร์โมนจะมีสองตัวใช่ไหมฮอร์โมนผู้หญิงคือเอสโตรเจน เขาบอกถ้าเอสโตรเจน drop ลงกระทันหัน ผมร่วงค่ะ คนท้องอยู่คลอดเสร็จฮอร์รกฮอร์โมนจากรกออกไปแล้วเอ่อฮอร์โมนร่างกาย drop ลงกระทันหันปุ๊บ ผมร่วง งั้นพอหลังคลอด โอ้ยผมร่วงเป็นกำๆเลย อะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจน drop ลง อ่า หรือคุณ แบบวัยทองอ่ะ ฉันมีเมนมาตลอด ผู้หญิงมีเมนมาตลอดอยู่ดีวัยทองตัดชอบ เดือนนี้เมนฉันหายไป อ่ะ ตายละผมร่วง เพราะว่าฮอร์โมนมัน มัน มันหมดไปไง มันปลึบไปเลย เอสโตรเจนมัน drop ลง หรือคนที่กินยาคุมมาต่อเนื่องแล้วอยู่ดีก็ อ่ะ เดือนนี้ฉันไม่กินยาคุม หยุดยาคุม ฮอร์โมนบางคนก็มีผลอย่างนั้น ผมจะร่วงขึ้นมาได้ แล้วก็อีกอันนึงคือ เทสโทสเตอโรน คือฮอร์โมนผู้ชายสูงเกิน ซึ่งมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมเป็นผู้ชายแล้วฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงก็ทำไมล่ะทำให้ผมร่วงมันต้องสูงเกิน สูงแบบผิดปกติอะ ปกติมันจะมีฮอร์โมน balance ของของฮอร์โมนผู้ชาย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปทำให้ร่างกายมีการอักเสบในการที่โปรตีนที่มันจะทำให้สมดุลการ balance ของฮอร์โมนเพศชายเนี่ย มันจะไม่ balance เขาเรียกว่า sex binding globulin ฮอร์โมนไอ้โปรตีนตัวนี้มันมันโดนลดลง ฮอร์โมนเพศชายก็จะสูงปรี๊ดขึ้นมา เอ่อ ก็จะทำให้แบบผมร่วง งั้นผู้ชายที่มีฮอร์โมนเพศชายแล้วมัน มันมีการอักเสบในร่างกายร่วมด้วย ทำให้ฮอร์โมนเพศชายไม่ balance กันเนี่ยมันจะสูงขึ้นมา อืม ก็มังไงล่ะ เช่นผู้หญิงก็ได้นะ เช่นเป็น polycystic ovary นะ ฮอร์โมนเพศชายสูง เป็น พี ซี โอ ถุงน้ำที่รังไข่อ่ะ เออ นั่นก็จะผมร่วงได้นะคะ อ่า และต่อไปคือข้อที่สิบก็คือร่างกายร้อนเกิน ร่างกายร้อนเกินนี่ก็ผมร่วงค่ะ อะไรคะทำให้ร้อนเกินนอนน้อย ตื่นขึ้นมาเออฉันก็ยังเพลียอยู่เลยโอ้ปากไปร้อนในอีก คือมันมันมันช่วงนี้ฉันเพลียอดหลับอดนอนเนี่ยร่างกายร้อนเกินค่ะ ออกกำลังกายโอ้ออกหนักมาก ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ร่างกายร้อนเกิน ออกกำลังกายแบบโหวิ่งมาราธอนฉัน ร่างกายฉันปรับตัวไม่ได้ร้อนเกิน ผมร่วงค่ะ คือมันเหมือนไฟไฟลุกในร่างกายเลยอะร่างกายมันร้อนเกินอะจากทั้งความเครียดอดหลับอดนอน ออกกำลังกายหนักเกินหรืออดอาหารนานๆโอ้ยหมอบอกว่า ไอ เอฟ fasting ดีฉันอดไปเลยค่ะสองวันสามวัน ผมร่วงเลยเพราะตอนที่อดอาหารอยู่ร่างกายจะ เกิดความร้อนจะเกิดความเครียดจะเกิดความร้อนอืมช่วงที่อดอาหารนะคะจะเกิดมีคีโตนหลั่งในร่างกายสารคีโตนนี้เป็นสารร้อนงั้นคนที่กินคีโตนนานๆนานๆก็ผมร่วงได้ค่ะ หรือมีไข้ป่วยอ่ะฉันป่วยไข้ขึ้นสามแปด สามเก้าเลยไปรักษาการแก้อักเสบหายไข้และป่วยอยู่อาทิตย์นึงผ่านไปหนึ่งเดือนผมร่วงเพราะนั่นนะคะช่วงนั้นมันร้อนมันร้อนมันฆ่ารากผมหมดมันไม่ได้ร่วงทันทีนะแบบว่านอนป่วยผมร่วงนะตอนนั้นมันไม่ใช่มันผ่านไปแล้วอ่าเฟสของผมอ่ะอ่า telogen phase อะไรอย่างเงี้ยค่ะ phase ของผมมันจะหลุดร่วงออกมา ต่อไปข้อสิบเอ็ดคือ ภาวะแทรกซ้อนอื่นๆเช่นคุณเป็นไทรอยด์หมอไงที่เคยเป็นไทรอยด์โอ้โหตอนนั้นผมต้องเป็นกำๆเลยค่ะแบบนึกว่าซื้อวิกซื้อวิกเตรียมไว้อะเออตอนเป็นไทรอยด์อะอ่าเป็นไทรอยด์เอยหรือเป็นโรคที่ภูมิทำร้ายที่เส้นผมเขาเรียกว่า alopecia areata โรคที่ภูมิทำร้ายหรือเป็นโรคซิฟิลิสอะ secondary syphilis ซิฟิลิสตอนช่วงภาวะออกดอกอะโอ้โหดอกเต็มผมเต็มหนังศีรษะเลยอันนั้นก็ได้ค่ะเป็นโรคทางการแพทย์ก็ได้ก็คือก็ผมร่วงได้ ก็คุณก็ต้องรักษาปัจจัยนั้นๆนะนี่หมอพูดถึงสาเหตุให้ฟังไง ข้อที่สิบสองคือทานยาทางการแพทย์ ใช้ยาทางการแพทย์อยู่เช่นคุณเป็นมะเร็งอะแล้วใช้เคม ใช้เคโมอยู่อะให้เคโมอยู่อะคุณก็ผมร่วงได้ใช้ยาทางการแพทย์อยู่หรือใช้ยาทางการแพทย์เรื่องอะไรล่ะรักษาโรคซึมเศร้าบางอันผมร่วงเลยนะคะยิ่งเศร้าหนักเลยเนาะเออหรือแบบ รักษาโรคความดันโลหิตสูงรักษาโรคหัวใจอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ยาทางการแพทย์ก็ไปไม่ทำให้เกิดผมร่วงได้ ข้อที่สิบสามสาเหตุของผมร่วงคือคุณไปปู้ยี่ปู้ยำผมเยอะอืมปู้ยี่ปู้ยี่ปู้ยำผมเยอะมากอะไรล่ะทั้งหนีบทั้งไดร้อนๆไปหนีบรัดผมแน่นๆดึงรั้งไว้อะไรเงี้ยหรือบางคนเป็นพฤติกรรมนะเจ้าหน้าที่หมอที่ศูนย์ที่ทำงานนะมีคนนึงเออนั่งทำอะไรก็จะดึงผมดึงผมดึงผมพอยิ่งทำอะไรก็จะดึงผมอ๋อมันจะแบบผมขึ้นมันต่อๆเลยนะคือแบบผมร่วงไง จากพฤติกรรมที่ชอบดึงผมเอานิ้วมาม้วนผมเล่นอะไรม้วนม้วนม้วนรากมันก็เสียไงอืม แล้วก็ข้อสิบสี่ข้อนั่นก็คือกรรมพันธุ์ พออายุมันมากขึ้นมากขึ้นแล้วมันก็ค่อยๆร่วงอันนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเป็นกรรมพันธุ์ก็ได้นะคะนี่ก็ควรจะไปรักษาซะใส่ยาช่วยอะไรป้องกันกินสารอาหารให้ถึงงั้นพอบอกอ้าวหมอแล้วมันร่วงมาแล้วให้ทำไงอ่ะก็แก้ไขตามสาเหตุนั้นคุณเป็นซิฟิลิสไปแก้ไขซิฟิลิสเป็นไทรอยด์ไปแก้ไขไทรอยด์แก้ตามสาเหตุนั้นๆใช่ไหมอ่าแล้วก็อ่าเช่น อะไรล่ะ การดูแลเส้นผมทั่วไปอ่ะสระผมอ่ะใช้แชมพูที่อ่อนโยนใช้อะไรล่ะอ่าแล้วควรใช้ ครีมนวดผมด้วยนะผู้ชายไม่ค่อยชอบใช้ใช้แต่แชมพูแล้วก็ไม่ใช้ครีมนวดที่จริงครีมนวดเนี่ยมันจะไปโค้ทไปเคลือบที่ตรงรากผมทำให้ผมมันแตกหลุดยากให้ใช้ครีมนวดผมด้วยแต่พอใช้เสร็จเนี่ยให้ล้างออกให้หมดนะทั้งทั้งตัวแชมพูทั้งตัวครีมนวดผมต้องล้างออกให้สะอาด หรือจะย้อมเยิ้มผมอะไรก็ต้องให้เลือกสารที่มันไร้สารเคมีหน่อยอ่ะมันไม่ใช่มีแอมโมเนียไม่ใช่มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์สาร พี พี ดี อะไรพวกนั้นนะพยายามเลี่ยง นะคะแล้วพอสระผมมาเสร็จพยายามเช็ดให้แห้งเพราะผมที่ช่วงที่เปียกเนี่ยเป็นช่วงที่บอบบางที่สุด คุณยิ่งไปโอ้โหปล่อยให้มันกว่าจะแห้งเองเนี่ยมันอับชื้นมันขึ้นราพยายามเป่าให้แห้งๆแต่อย่าใช้ลมร้อนหรืออย่าใช้ที่แบบร้อนจัดๆหนีบผมหวีผมก็ใช้หวีเบาๆอย่ารัดผมแน่นเกินแล้วเขาบอกอย่าใช้น้ำร้อนสระผมนะมันจะยิ่งทำให้รากผมอ่อนแออืม นั่นก็คือก็ให้เนี่ยก็เป็นการดูแลผมทั่วไปแล้วก็ข้อที่สองคือมันร่วงไปแล้วเนี่ยหนึ่งดูแลผมทั่วไปเมื่อกี้ที่หมอพูดทั้งหมดนะหวีเหวอทำความสะอาดล้างหวีบ้างไม่ใช่โอ้โหเดี๋ยวเป็นเชื้อราติดขึ้นมาอันนี้คือดูแลทั่วไปอันที่สองก็คือทานสารอาหารที่เพียงพอเมื่อกี้หมอบอกแล้วขาดอะไรบ้างอะมีกลุ่มโปรตีนมีกลุ่มวิตามินวิตามินมีตั้งแต่ A B C E ที่มีผลกับผมธาตุเหล็กเออมีสังกะสีพวกนี้คุณต้องกิน กินโอเมก้าสามให้พออะไรบ้างล่ะคะอะโวคาโดนี่เขาบอกเป็นราชาแห่งเส้นผมเลยนะกินอะโวคาโดเลยผมคุณจะสวยมีสารมีวิตามิน อี ด้วยไงเออเมล็ดฟักทองเห็ดมะเขือเทศกะหล่ำกล้วยบรอกโคลี่ลูกเดือยถั่วต่างๆถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วดำถั่วแดงโอ้โห ข้าวโอ๊ตงาดำมีทั้งสังกะสีแอลมอนด์มีธาตุเหล็กฟักทองแครอทมีวิตามิน เอ คือที่ที่หมอเคยทำคลิปมาทั้งหมดอ่ะดีทั้งนั้นเลยกินเลยค่ะ นะคะพวกนี้จะได้สารอาหารถึงกลุ่มโอเมก้าสามอะไรบ้างอะ flaxseed chia seed งาขี้ม้อนวอลนัทกินไปเลยอืมผมดีเลยหมอจากเป็นไทรอยด์ร่วมเป็นกำกำนี่หมอกินงาดำทุกวันนะเอ่อ chia seed flaxseed ข้าวโอ๊ตงาขี้ม้อนโอ้ตายคือแบบบล็อกโคลี่อะไรอุ้ยผมขึ้นผมขึ้นดีเลยค่ะลายผมลูกผมเต็มเลยแต่อะไรรู้ป่ะหมอก็ชอบไปหนีบไปไดไปทำอะไรโอ้ แล้วแก่ด้วยไงต้องย้อมงอก อ่ะข้อต่อไปนะคะไม่เครียดอันนี้ก็อาจจะยากนิดนึงก็ต้องฝึกปล่อยวางอยู่กับลมหายใจ เล่นโยคะจีกงอะไรไปก็ได้ ก็ช่วยเรื่องเครียดได้ แล้วก็นอนให้พอสำคัญมากช่วงนอนนี่ซ่อมแซมเซลล์นะ แล้วก็ข้อต่อไปก็คืออย่าทำให้ร่างกายร้อน เมื่อกี้หมอบอกแล้วอะไรที่ทำให้ร้อนเกิน fasting นานเกิน อ่า ทานเนื้อสัตว์มากเกิน ร่างกายร้อนนะคะ โปรตีนจากเนื้อสัตว์ร่างกายร้อนนะคะ ต่างกับโปรตีนจากถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วดำ ถั่วแดง ต่างจากโปรตีนที่ได้จากเห็ด ต่างจากโปรตีนที่ได้จากผักใบเขียว โปรตีนจากเนื้อสัตว์ร้อน โปร แล้วก็ไขมันทรานร้อน อืม ให้ทานพวกไฟเบอร์สูงๆ จะร่างกายจะเย็น ผมจะไม่ร่วง งั้นอะไรก็ได้ทำให้ร่างกายร้อนเกิน ออกกำลังกายหนักเกิน เครียดเกิน fasting นานเกิน อะไรมันร้อนไปหมดเลยเนี่ย ยาทางการแพทย์อัดๆเยอะๆเกินเนี่ย ร้อนทั้งนั้น ทำให้ร่างกายเย็นซะ ผ่อนคลาย ยิ้ม ยิ้มขึ้นมา กินน้ำเยอะๆ โอเค แล้วกินพวกไฟเบอร์เยอะๆ ที่หมอพูดมาทั้งหมดนั่นแหละค่ะ นะคะ ก็เป็นคลิปที่แนะนำเพื่อนๆว่าผมร่วงเกิดจากสาเหตุใด แล้วแก้ แก้ไขสาเหตุนั้นๆออกนะคะ โอเคค่ะ ติดตามกันได้นะคะ ทางหมอปุ้ม แพทย์หญิงสิรนาถ สุขภาพดีคุณมีได้ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หมอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ บ๊ายบายค่ะ